สวัสดีครับครับผมอั๋น Ttab Service Center นะครับวันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะครับที่ผมรอวันนี้มานะครับที่มาเปิดตัวสาขาแฟรนไชส์ Ttab Service Center นะครับสาขา A014 นะครับ อำเภอนครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับโดยผู้รับสิทธิ์ของเราเป็นสาวสวยนะครับน้องจอยนะครับเดี๋ยวน้องจอยมาเล่าให้ฟังว่าน้องจอยทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงตอนนี้ครับ
ค่ะสวัสดีนะคะน้องจอยนะคะตอนนี้เปิดร้านมือถือนะคะอยู่ที่นครชัยศรีนะคะชื่อร้าน Mobile House นะคะตอนนี้ที่ร้านเนี่ยก็เปิดมาได้ประมาณ3ปีแล้วนะคะก็ ทั้งขายแล้วก็ขายซ่อมทั้งอุปกรณ์แล้วก็มือถือแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆอยู่ค่ะ
ครับ ซ่อมด้วยนะครับนี่คือเป็นผู้หญิงนะครับซ่อมด้วยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสที่สนใจแล้วก็เข้าร่วมในส่วนของ Ttab Service Center นะครับก่อนหน้านี้น้องจอยมองเห็นอะไรบ้างครับก่อนที่จะเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวของเรา
ก็ศึกษาเกี่ยวกับพวกงานซ่อมหรือว่าการบริหารงานของร้านเนี่ยค่ะมาสักระยะหนึ่งแล้วทีนี้ตอนนี้ก็คือเหมือน เครื่องมือสื่อสารเนี่ยมันจำเป็นสำหรับลูกค้ามากแล้วก็งานซ่อมมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็เลยเริ่มศึกษาหา support ต่างๆเพิ่มขึ้นจนมาเจอกับ Ttab อะค่ะเราก็มองว่า Ttab เนี่ยมีมาตรฐานที่ดีมีทีมงานที่ดีก็เลยเริ่มสนใจแล้วก็ปรึกษากับ ผู้ค้าทางธุรกิจก็คือหุ้นส่วนของเราเนี่ยค่ะก็เลยตกลงกัน ทำเป็น Ttab อะค่ะพี่
ครับแล้วตอนนี้เป็น Ttab โดยสมบูรณ์แล้วนะครับวันนี้นะครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ว่าเราได้มีโอกาสไปอยู่ในครอบครัวนี้เพราะว่าเท่าที่ฟังพี่อ่านพูดมาเนี่ยก็คือเรามองโอกาสในการเติบโตเนี่ยสูงมากทั้งด้านงานซ่อมที่จะมีมาตรฐานที่สูงขึ้นแล้วก็งานบริการแล้วก็งาน support หลังการขายต่างๆที่สามารถจะมีมาตรฐานที่ดีขึ้นในอนาคตได้ค่ะ
ครับ แล้วคาดหวังยังไงบ้างครับในอนาคตกับเรา กับทาง
ก็คาดหวังว่าจะ
TTAB
เพิ่มประสิทธิภาพทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งที่ร้านเด็กๆทั้งหลายแล้วก็ทั้งงานบริการต่างๆการบริหารงานเนี่ย ก็คือคิดว่ามันน่าจะ มีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพที่แน่นอนกว่าเดิมแล้วก็รักษาคุณภาพของเราได้ดีมากกว่าเดิมค่ะ
ครับและนี่ก็คือเป็นเป้าหมายนะครับเป็นเป้าหมายสำคัญมากสำหรับ นโยบายนะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกว่าศูนย์บริการนะครับจะต้องแข็งแกร่งในเรื่องของงานซ่อมทั้งหมดนะครับน้องเขาเป็นผู้หญิงก็สามารถที่จะ ซ่อมงานได้อย่างมีคุณภาพไม่ได้แตกต่างจากผู้ชายนะครับซึ่งมันหน้าที่ของทาง พวกเรานะครับทีมงานของ Ttab นะครับพร้อมที่จะ พาน้องสู่เป้าหมายนะครับที่หนึ่งของอำเภอ นะครับเพราะเรื่องมือถือเชื่อมือ Ttab มั่นใจได้สวัสดีครับ